นี่นะครับ ขั้นตอนการ <laughs> ผลิตไส้กรอกครับ
เขาเห็นเขาก็ย้าน
นะครับ มีกรรมกรมารับจ้างด้วยครับเนี่ย <laughs> นะครับ ไส้กรอกเป็นธุรกิจน้อยๆ โรงงานน้อยๆ <laughs> เบิ่งแม่ค้าลาวเฮ็ดนะครับ ลาวเฮ็ดส่งซุมื้อ รสชาติใดนี่แม่ค้า รสชาติ
อร่อย
อย่าให้เว้าเนาะ
บอกคำเดียว รสชาติลืมผัว
<laughs> แซ่บลืมผัวแม่นบ่ รสชาติอร่อยลืมผัวเขาว่า แซ่บลืมผัวเนาะครับเนาะ นะครับ
บ่ทันได้กินจะพอตาย
ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อครับเด้อ ต่อไปเส้นทางหมายเลข 9 ตลอดสุดสาย <laughs> ขายทั้งส่งนะครับ ส่วนใหญ่ขายส่งนะครับ ทันได้เฮ็ดขายปลีกดอกนะครับ ขายส่งก่อนช่วงนี้
เชิญเอาไปตาก
โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวต้องขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาไปตากครับผม